วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เมื่อวานนี้ก็คือได้ลงมือทำสวนผัก ถาดายหญ้า ขุดดินแล้วก็ปลูก ปลูกคะน้าแล้วก็ต้นน้ำมัน แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเทไม่ได้ไม่ได้ ทำวิดีโอบันทึกภาพไว้ก่อนที่จะ ตอนที่จะทำในสภาพสวนว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วค่ะเมื่อวานนี้ก็คือปลูกเต็มพื้นที่ตรงนู้น แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ลงมือปลูกบ้างแต่มันไม่ขึ้นเพราะว่า อาจจะเป็นด้วยสภาพอากาศหรืออะไรหลายๆอย่าง แล้วแล้วก็ มันร้อน ก็เลยต้องหญ้าก็ขึ้นเต็มก็เลยต้องลงมือ ดายหญ้าแล้วก็ขุดปลูก ปลูกใหม่ อันนี้ก็คือ อ่าต้น แต่ต้นทานตะวันเนี่ยความชอบส่วนตัวชอบอยู่แล้ว ก็เลยปลูกกะว่าจะปลูกให้เป็นรั้วแต่ว่าที่ขึ้นมาได้แค่นี้เพราะว่า รอดจากสภาพอากาศแล้วเนาะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ ต้นกล้วยกำลังขึ้น หน่ออ่อนๆแล้วก็ อันนี้ต้นมันฝรั่ง กะเพราอยู่ตรงนั้น ก็ ขุดปลูกปลูกผัก โดยการที่ขุดหลุมแล้วก็เอาเมล็ด โรยลงไปในหลุมแล้วก็กลบเลยเพราะว่า เรากล้าต้นกล้าไว้แล้วก็มันตายหมดอ่ะถ้าสมมติ จะกล้าใหม่หรือว่าไปซื้อมันก็ไม่มีอย่างที่เราอยากได้ก็เลยแต่เรามีเมล็ด ก็เลยเอาเมล็ดก่อน นะคะ เอาเมล็ดปลูกเลย กะว่าขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือ เอ่อให้เทวดาท่านเลี้ยง น้ำฝนบ้างเราลดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แถวบ้านเราอะนกป่าก็เยอะก็เลยปลูก ต้นทานตะวัน ก็คิดว่าอย่างน้อยๆสวยงามด้วยแล้วก็เมล็ดมันก็เป็น เป็นเมล็ดพืชให้แก่นกป่าแล้วก็ เหลือจากนกป่าก็ขึ้นมาปีหน้า <laughs> ก็แค่นี้ค่ะดูความสวยของเมล็ดทานตะวันเนาะ ของดอกทานตะวัน ที่ขึ้นจากเมล็ดเมื่อปีที่แล้ว ก็จะตรงนั้นก็จะมีน้ำเนาะ ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ